สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขา 1 Walking Street พิเศษช่วงโควิด-19 ลด 25% ให้ทุกโต๊ะ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 27 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม ได้รับแจ้งมีเหตุตัวถังรถทัวร์โดยสารทับผู้คนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส บริเวณริมถนนต่างระดับบายพาส สายบ้านบึง ขาเข้ากรุงเทพมหานคร หน้าร้านปะยาง เลขที่ 47/12 หมู่ 6 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี จึงรีบไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศ 2 ชั้น สีเขียว สายอุบลราชธานี นครราชสีมา ระยอง 589 หมายเลขทะเบียน 10-7991 นครราชสีมา จอดอยู่ริมถนน ใต้ท้องรถช่วงล้อหลังฝั่งขวา พบผู้ได้รับบาดเจ็บ ทราบชื่อคือนายสัมฤทธิ์ เพชรภูนอก อายุ 50 ปี ซึ่งเป็นคนขับ นอนอยู่ที่ช่องระหว่างล้อ โดยตัวถังรถทับอยู่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลืออย่างทุลักทุเล ใช้เวลากว่า 30 นาที จึงสามารถช่วยออกมาได้ โดยใช้อุปกรณ์ยกรถให้ลอย แล้วนำตัวคนเจ็บออกมาปฐมพยาบาล ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรี จากการสอบถามนางสำราญ เพชรภูนอก ภรรยาที่เป็นเด็กรถมาด้วยกัน เล่าว่า รถเกิดถุงลมช่วงโช้คตัวรับน้ำหนักแตก หาร้านซ่อมไม่ได้ จึงได้ไหลรถมาตามทาง จนพบกับร้านปะยาง และได้ไปขอยืมแม่แรงมาถอดเพื่อซ่อมเอง แต่ในขณะที่กำลังดึงถุงลมอยู่นั้น แม่แรงที่ใช้ยกรถเกิดล้มลง จึงทำให้ตัวถังของรถทับร่างดังกล่าว
ร้านยางแต่ละร้านอะมันทำไม่ได้
ครับ
ก็เลยพอมาถึงร้านเนี่ยเราขึ้นแม่แรงแต่ว่าขึ้นแม่แรงแล้วให้รถสูงสุดแต่ว่าพอกำลังเอาไอ้ที่ว่าไอ้ถุงลมมันที่รั่วกำลังเอาออกมาก็เขี่ยไงมันก็บอกมาแกก็เลยใช้มือดึงพอใช้มือดึงปุ๊บแม่แรงที่เราค้ำไว้ด้านหลังอ่ะมันก็เลยหล่น
อ๋อ
มันก็เลยหล่นมันก็เลยทับมือแกมาเลย